ตัดผมทรงนักเรียน รองทรงเบอร์1ข้างบนเบอร์3นะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะใส่เบอร์1นะคะผลักขึ้นสุดแล้วก็เบอร์1นะคะเริ่มไถ ขึ้นไปเป็นแนวอย่างนี้นะคะ เป็นสุด ที่จอมนะคะ จอมขวัญตรงนี้นะคะก็ ขึ้นสุดนะคะ แล้วก็ไถอ้อมๆนะคะ เก็บอ้อมๆไปจนสุด ถึงด้านหน้าเลยค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะเราก็ใช้เบอร์1นะคะไถขึ้นไปจนสุดแบบนี้นะคะ สุดเลยนะคะ สุดขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ เบอร์1ประมาณนี้นะคะเราก็ไถไปรอบๆนะคะจากที่เราใช้ รองหวีเบอร์1นะคะ ขึ้นจนถึง ความสูงจนถึงด้านจอมขวัญแล้วนะคะเราก็ จะใช้รองหวีเบอร์3นะคะ จากข้างบนนะคะ จากตรงนี้นะคะ ประมาณตรงนี้นะคะแล้วก็ถอยกลับมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะใช้ รองหวีนะคะเบอร์3นะคะ เริ่มจากประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไถมารอบมาเรื่อยๆนะคะหลังจากที่เราลงด้านบนเบอร์3เสร็จนะคะเราก็จะมาเก็บขอบนะคะขอบตรงนี้นะคะเชื่อมต่อระหว่าง เบอร์1กับเบอร์3นะคะโดยใช้หวีนะคะ ใช้หวีเก็บขอบตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะเราก็จะผลัก แบตเตอรี่นะคะ เก็บขอบด้านล่างนะคะ เก็บไปตามทรงรูปผม ของน้องนะคะ เก็บไปเรื่อยๆนะคะ จากที่เราใช้เบอร์3เก็บด้านบนแล้วนะคะเราก็จะมาเก็บใช้หวีเก็บขอบตรงนี้นะคะ เห็นชัดไหม เราก็จะเก็บขอบอ้อมไปอย่างนี้นะคะ เก็บขอบเชื่อมระหว่าง เบอร์1กับเบอร์3นะคะ เราก็จะเชื่อมไปเรื่อยๆนะคะอ้อมมาด้านหลังนะคะ เก็บขอบมุมที่ส่วนเกินนะคะแล้วก็อ้อมไปเรื่อยๆนะคะ นั้นนะคะ เราก็จะมาเชื่อมระหว่างเบอร์3กับด้านหน้าของน้องนะคะ จับหวีตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ อย่าให้หวีงุ้มลงนะคะ เราต้องให้นาบกับ หนังศีรษะน้องด้านบนนะคะ ถ้าเราทำ หวีงุ้มลงเมื่อไหร่นะคะ ความยาวข้างหน้าของน้องก็จะหายไปนะคะ เก็บเชื่อมด้านหน้าแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ทรงนักเรียนเบอร์1ข้างบนเบอร์3นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้แบตเตอรี่นะคะ ตัวเล็ก นะคะ เก็บ ตามขอบนะคะ เก็บอ้อมขอบไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ทรงนักเรียนนะคะ เบอร์1นะคะ ข้างล่างเบอร์1ข้างๆเบอร์1นะคะ ข้างบนเบอร์3ค่ะ ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณน้องนักเรียนนะคะ ที่เป็นนายแบบให้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ